อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเรวัตวงศ์เดรี จากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมชนมัสยิดอัตตักวานะครับ ซึ่งอยู่ในชุมชนวัดเกต เป็นชุมชนที่มีสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ เราก็อยู่กับท่านผู้มีเกียรติสองท่านนะครับ นั่นก็คืออิหม่ามสุภมิตรฟูอนันต์นะครับ แล้วก็อาจารย์วสันต์นิรามัยนะครับเอาก่อนอื่นขอรบกวนท่านอิหม่ามแนะนำตัวหน่อยนะครับผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะบิฮินัสตะอีน อัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ผมก็ชื่อสุภมิตรฟูอนันต์นะครับ เป็นอิหม่ามประจำมัสยิดอัตตักวานะครับ เอ่อ ก็เริ่มรับตำแหน่งมาได้ประมาณเกือบ สามสิบ ปีนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ผมวสันต์ นิรมัยครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมอิสลามมัสยิดอัตตักวาครับผม
ครับผมผมขอรบกวนสอบถามนะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นศูนย์วัฒนธรรมอิสลามมัสยิดอัตตักวาเนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นอย่างไรครับอาจารย์วสันต์
ครับ ก่อนที่จะมาเป็นศูนย์วัฒนธรรมมัสยิดอัตตักวานะครับ ประมาณ ก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งปีนะครับ เรามีโครงการเรื่องของโรงเรียนรักสุขภาวะนะครับ
ครับ
ซึ่งได้เข้ามาทำในชุมชนมุสลิมมัสยิดอัตตักวานะครับ ในโครงในโครงการโรงเรียนรักสุขภาวะนี้นะครับ เรามีการประชุมกับสัปบุรุษนะครับ แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของประวัติของชุมชนนะครับ เรื่องของไทม์ไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีการ เรียกผู้สูงอายุนะครับ เข้ามาพูดคุย แล้วก็เข้ามานั่งวิเคราะห์ ประวัติของชุมชนนะครับ ว่าประวัติของชุมชนมีความเป็นมายังไง เริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ในการทำนะครับ จะมีความหลากหลายนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนแรกผู้สูงอายุที่เข้ามา ในครั้งแรกนะครับ จะมีในเรื่องของการพูดคุย แล้วก็อาจจะมีการลืมกันไปบ้างนะครับ
ครับ
พอมาครั้งที่สอง ข้อมูลเนี่ยจะแตกต่างกันละ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อข้อมูลไม่ตรงกัน เราก็จะมีเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับเพื่อเป็นการอ้างอิง
ครับ ครับ
นะครับ เราใช้เวลาในการเก็บประวัติของชุมชนนะครับ ประมาณหนึ่งปี
อื
นะครับ
ม
แล้วก็กว่าที่จะออกมาเบ็ดเสร็จ แล้วก็เป็นประวัติที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ อันที่สองหลังจากที่เราทำประวัติของชุมชนแล้ว เราก็มาดูว่าในชุมชนมุสลิมมัสยิดอัตตักวามีเอกลักษณ์อะไรบ้างนะครับ
ครับ
เพื่อที่ว่าอาจจะเป็นจุดขายให้กับชุมชนด้วยนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนด้วยนะครับ
ครับ
เราก็ชวนสัปบุรุษและก็กรรมการมัสยิดเดินสำรวจ ภายในชุมชนเลยนะครับ
ครับ
เดินสำรวจนี้เพื่อเราจะสร้างแผนที่เดินดินนะครับเราเรียกเครื่องมือนี้ว่าแผนที่เดินดินนะครับ
ครับ อืม
ก็คือสำรวจแต่ละบ้านเลยว่าแต่ละบ้านมี ขายอะไรบ้างทำอาชีพอะไรบ้างนะครับบางบ้าน เป็นร้านอาหารนะครับบางบ้าน เป็นร้านขายของฝากขายไส้อั่วขายน้ำพริกหนุ่มนะครับขายซาลาเปานะครับจะเป็นอาชีพที่หลากหลายส่วนใหญ่แล้วอาชีพในชุมชนมุสลิมของมัสยิดอัตตักวานะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการค้าขายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะว่าเรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหลากหลายนะครับมีทั้งวัฒนธรรมจีนยูนานนะครับวัฒนธรรมบังกลาเทศนะครับมุสลิมเชื้อสายบังกลาเทศมุสลิมเชื้อสายอินเดียเชื้อสายประธานนะครับหลากหลายมากเพราะฉะนั้นอาหารจะแตกต่างกันมากนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับมีข้าวซอยนะครับมีข้าวแรมฟืนหรือที่ภาษาทางคนจีนเขาเรียกชีตเฟิลนะครับ เป็นอาหารทางจีนยูนานมีซาลาเปานะครับไส้ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็มีเอกลักษณ์แล้วก็เราก็ทำมาเป็นแผนที่เดินดินนะครับทำเป็นรูปแผนที่นะครับ โดยเพื่อความสบายตาเราก็จะใช้ในในเรื่องของใช้ตัวการ์ตูนขึ้นมานะครับใช้รูปแบบให้ดูแล้วไม่เบื่อ
ครับ
นะครับไม่เบื่อมากนักเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า ในแผนที่นั้นน่ะเราก็จะมีในส่วนของมัสยิดเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็รอบๆนั้นจะมีศาสนสถานต่างๆนะครับซึ่งในชุมชนมุสลิมมัสยิดอัตตักวานะครับจะมีศาสนสถานที่เกี่ยวข้องกันนะครับนอกจากมัสยิดแล้วก็จะมีวัดเกตนะครับ
ครับ ครับ
มีโบสถ์ของพี่น้อง โปรเตสแตนต์นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีวัดซิกนะครับมีความหลากหลายทางด้านพหุวัฒนธรรมมากนะครับแล้วก็มีความหลากหลายทางด้านเรื่องของ อาหาร นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยสร้างบอร์ดที่จัดขึ้นมานะครับ เพื่อ present ร้านอาหารโดยเฉพาะนะครับแนะนำร้านอาหารว่าร้านอาหารเนี้ย มีเมนูไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ติดไว้ที่ตรงหน้ามัสยิดนะครับเพื่อเป็นการ present ชุมชนด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับในโครงการรักสุขภาวะเนี่ยครับเราก็จะมีโครงการ ทำเกี่ยวกับ ผักปลอดสารพิษนะครับทำเกี่ยวกับขยะปลอดภัยนะครับมีการจัดแยกขยะ
ครับผม ครับ
ร่วมกับโรงเรียนจิตภักดีนะครับโดยมีนักเรียนนะครับนำและก็ชาวบ้านนำขยะออกมาแยกทุกวันพุธนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีการนัดร้านเข้ามาเก็บแล้วก็ซื้อขายนะครับแล้วก็มีรายได้เข้ามากับชุมชนด้วยนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้ว ในเมื่อเรามีการจัดทำขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีการทำเรื่องของกองทุนสวัสดิการเพื่อพี่น้องมุสลิมนะครับมัสยิดอัตตักวานะครับจะได้ มีกองทุนสวัสดิการโดยการออมคนละบาทนะครับแล้วก็ช่วยตั้งแต่เกิดนะครับจนเสียชีวิตเลยนะครับโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือที่มาคร่าวๆนะครับในการทำงานก่อนที่จะมาเป็นศูนย์วัฒนธรรมอิสลามมัสยิดอัตตักวาครับ
อืม ครับผม ก็คือเรียกได้ว่าชุมชนเล็กๆแห่งนี้นะครับมีความหลากหลาย และก็ยังมีการจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ มีการจัดการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมาโดยตลอดนะครับ มีกิจกรรมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมการทำแผนที่การเกี่ยวกับข้องกับสังคม แล้วก็ชุมชนเรื่องของร้านอาหารนะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะผมอยากจะสอบถามท่านอิหม่ามนะครับผมในเรื่องของแรงจูงใจหรือว่าการสนับสนุนที่ก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนมัสยิดอัตตักวาครับ ครับ
ครับ ครับในส่วนของแรงจูงใจนะครับก็ จากอันดับแรกนะครับก็เริ่มจากว่าในความรับผิดชอบนะครับที่ที่เป็นอิหม่ามนะครับเราก็จะมามองว่าเราในชุมชนในในมัสยิดตักวาเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะครับเพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับต่อ ชุมชนของเรานะครับต่อศาสนาอิสลามของเรานะครับแล้วก็ จากจากสิ่งที่เรา ได้ไปดูงานหลายๆชุมชนนะครับในในภาคกลางภาคใต้อะไรก็ดีนะครับได้ไปแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะครับระหว่างหลายๆที่เราก็ได้รวบรวมประสบการณ์ตรงนั้นนะครับและก็จากการที่เรามี ผู้สนับสนุนนะครับหลายๆฝ่ายนะครับที่เข้ามาสนับสนุนเราเข้ามาเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นกับเรานะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างเช่นอาคารตรงนี้นะครับก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ย มันก็เป็นที่ดินที่ที่เป็นเป็นโกดังเก็บของเนาะที่เป็นอาคารห้องประชุมศูนย์ศูนย์วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยซึ่ง มันเผอิญมันเป็นเป็นเป็นที่ที่ติดกับมัสยิดของเรา มีพื้นที่ติดกันนะครับแล้วก็ได้ประชุมในส่วนของ สัพบุรุษพี่น้องใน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 ชุมชนนะครับว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ย เนื่องจากมีเจ้าของที่เดิมซึ่งไม่ใช่มุสลิมนะครับเขามีโครงการอยากจะขายที่ผืนนี้ แล้วก็ พอเราได้ข่าวแล้วก็เอ๊ะมันมันมันเป็นที่ที่ติดกับมัสยิด เราน่าจะเก็บไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของ ชุมชนในอนาคตต่อไปเนาะก็อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับและส่วนหนึ่งก็สืบสืบจากไอ้โครงการรักสุขภาวะที่เราได้เริ่มมีการทำโครงการต่างๆขึ้นมานะครับเราก็ผมก็มานั่งคิดมานั่งคุยกับหลายๆฝ่ายหลายๆคนหลายๆท่านนะครับว่าเอ๊ะเรามามองถึงข้อมูลประวัติของตักวานะครับตักวาเนี่ยเราดูจากประวัติมาก็คือเริ่มจากสร้างมัสยิดก่อน
ครับ
สร้างมัสยิดเริ่มก็เริ่มมีพี่น้องมุสลิมนะครับอพยพเข้ามาย้ายกันเข้ามาเพราะเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่เป็นเป็นชุมชนมุสลิมก็จะมีอยู่ตั้งเดิมเนี่ยมีอยู่บ้านสองบ้านแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไปที่มัสยิดบ้านห่อที่มัสยิดที่ตุนสลามเพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีพอเริ่มมีการมาสร้างมัสยิดก็พี่น้องที่อยู่ในชุมชนก็ดีดั้งเดิมก็ดีแล้วพี่น้องที่ย้ายเข้ามาใหม่ก็ดีพอเขาเห็นมัสยิดเขาอยากอยู่ใกล้มัสยิดเขาก็ทยอยทยอยกันเข้ามาก็เริ่มเป็นชุมชนมุสลิมขึ้นมานะครับพอเริ่มเป็นชุมชนคนรุ่นก่อนเขาก็มองการไกล
ครับ
ในในยุคนั้นเขาก็มองว่า สังคมมุสลิมยังขาดความรู้เรื่องหลักการศาสนาอิสลาม
ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ามุสลิมที่เข้ามาในเชียงใหม่ตอนยุคเริ่มต้นเนี่ย ส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่มาค้าขายคนที่อพยพเข้ามาหรืออะไรเข้ามาแล้วมาตั้งรกรากมามีครอบครัวอยู่ในในเชียงใหม่เพราะนั้นเขาไม่ได้เป็นผู้รู้หรืออะไรด้านศาสนาเพียงแต่รู้ว่าตัวเองเป็นมุสลิมรู้ว่าละหมาดแค่นั้น
ครับผม
พอมาได้ภรรยาซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนพื้นเมืองที่ไม่ได้เป็นอิสลามมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ก็คือพอแต่งกับมุสลิมเราก็มารับศาสนาเพราะนั้นความรู้ก็ไม่มี
ใช่ครับ
ความรู้เรื่องศาสนาก็มีน้อย
ครับ
พอมีน้อยปุ๊บพอมีลูกหลานออกมา
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะสอนลูกหลานได้เนาะแล้วทีนี้คนรุ่นก่อนที่เขามองเห็นเห็นปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความเป็นห่วงว่าถ้าอนาคตอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องความรู้ด้านอิสลามเนี่ยก็จะมีปัญหา
ครับ
เขาก็เลยคิดกันจะตั้งตั้งโรงเรียนขึ้นมา
ครับ
ครับก็หลังจากที่ตั้งมัสยิดก็มีการตั้งโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม
ครับ
พอเราก็มามองในในจุดเริ่มต้นมีมัสยิดมีโรงเรียนโรงเรียนให้ความรู้ ก็ยังเป็นเน้นในกลุ่มมุสลิมของเราเอง
ครับผม
พอเรามาดูตรงนี้เนี่ยเอ๊ะในเมื่อเราเริ่มทุกอย่างมัสยิดก็โอเคละมีชุมชนที่มีคนมุสลิมเราเข้ามาใช้ศาสนสถานตรงนี้ทำ
ครับ
ทำทำอิบาดะห์ได้เต็มที่ละโรงเรียนก็มีนักเรียนมีอะไรที่มาเรียนรู้ละผู้รู้ในในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็เยอะละนะครับเราก็มองเห็นว่าณเวลานี้น่าจะเป็นก้าวต่อไปเนาะจากหลายๆอย่างนะก้าวต่อไปคืออะไร
ครับผม
เราต้องเริ่มออกไปหาคนนอกศาสนาละที่ไม่ใช่มุสลิมละนะครับเพราะว่าตอนนี้คือในวงของเราเราก็เริ่มที่จะแข็งแรงละเริ่มยืนได้ละนะครับก็มีความคิดว่าเออเราน่าจะตั้งศูนย์วัฒนธรรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนต่างศาสนาที่ไม่ใช่มุสลิมที่เขาอยากจะรู้จักอิสลามซึ่งประกอบกับในสถานการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสมาก็คือเรื่องอิสลามโฟเบียนะครับที่ที่เขาเรียกอะไรความตื่นกลัวอิสลามเนาะครับก็ดีนะครับซึ่งก็ยังมีมาจนถึงทุกวันนี้
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
คือเป็นการสร้าง สถานการณ์ โดยอาศัยว่าคนที่ไม่รู้จักอิสลามที่แท้จริงนะครับเรามาสร้างภาพสร้างอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนที่ไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจเนี่ยเขากลัวอิสลามหรือไม่ชอบอิสลามหรืออย่างเงี้ยเราก็มองว่าอย่างน้อยๆเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาทำความเข้าใจตรงนี้ให้กับคนทั่วไปได้นะครับก็เลยเป็นจุดกำเนิดของศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาว่าเป้าหมายเพื่อที่จะเผยแพร่ทำความเข้าใจให้กับคนที่ไม่มุสลิมเข้าใจในหลักการอิสลามจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ประกอบกับว่าเรามีชุมชนที่เป็นมุสลิมเราก็อยากจะให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นต้นแบบ
ครับ
นะครับในการว่าชุมชนมุสลิมแท้จริงคืออะไรนะครับเพราะว่าบางทีเราพูดเขาไม่เห็นภาพ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาได้เข้ามาดูในชุมชนได้เห็นความเป็นอยู่ที่แท้จริงได้เห็นการปฏิบัติที่แท้จริงของมุสลิมเรา
ครับ
เขาจะเข้าใจครับก็อันนี้ก็คือที่มาที่ไปครับของของของศูนย์วัฒนธรรมของเรานะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าทาง อ่า อิหม่ามนะท่านได้เล่าถึงประวัตินะครับ ความเป็นมาของมัสยิดอัตตักวา รวมไปถึงการก่อตั้งโรงเรียนสอนศาสนานะครับ แล้วก็มาจนถึงเรื่องของศูนย์วัฒนธรรมอิสลามมัสยิดอัตตักวานะครับ ซึ่งเห็นถึงการจัดการอย่างมีระบบนะครับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม ก็ สุดท้ายนะครับอยากจะสอบถามอิหม่ามนะครับเรื่องของอิหม่ามอยากเห็นทิศทางสังคมมุสลิมในในจังเชียงใหม่พัฒนาไปในทิศทางใดบ้างครับ
ครับก็ที่สำคัญนะครับเราก็อยากจะให้ชุมชนมุสลิมในเชียงใหม่นะเป็นชุมชนมุสลิมที่ยึดหลักการอิสลาม
ครับ
ในการดำรงชีวิตในการ เขาเรียกปฏิบัติตัวนะครับ
ครับ
ทุกๆชุมชนเนาะอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
และที่รองลงมาก็คือให้เกิดความรักความสามัคคีนะครับ
ครับ
เราต้องยอมรับว่ามุสลิมเราในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับมีน่าจะไม่ถึง
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเชียงใหม่เพราะนั้นถ้าเราไม่ไม่รักกันไม่สามัคคีกันไม่ช่วยเหลือไม่ไม่ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยซึ่งในตอนนี้อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ที่เขาเรียกอะไรเป็นโรคกลัวอิสลามเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็มีหลายๆฝ่ายที่พยายามจะโจมตีจะจะหาเหตุการณ์หาเรื่องหาอะไรมาโจมตีมุสลิมเราอิสลามเราอยู่นะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องพยายามที่จะผนึกกำลังกันนะครับผนึกกำลังไม่ใช่ว่าเราจะไปต่อสู้อะไรกับใครแต่เราจะผนึกกำลังเพื่อให้ทุกฝ่ายให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอิสลามที่แท้จริงคืออะไร
ครับ ครับ
ถ้าเขาเข้าใจนะครับผมว่าความเกลียดชังความกลัวความอะไรเขาจะลดน้อยลงเอง
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมถือว่าเป็นชุมชนที่มีการจัดการอย่างมีระบบมีแบบแผนในสังคมพหุวัฒนธรรมชุมชนวัดเกตนะครับซึ่งชุมชนมุสลิมอัตตักวาเนี่ยครับก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับนับว่าเป็นการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุขนะครับผมก็และยังมีการได้นำเสนอแนวคิดนะครับหรือว่านำเสนอรูปแบบของความคิดที่ต้องการจะสร้างสังคมที่อยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะครับในสำหรับรายการในวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับผมวะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์